เมื่อความรักจืดจาง มีสายมาค่ะน้องๆจากคุณรุ่งทิพย์บุรีนะคะ
เอ๊ะ แบบ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
พี่เล็กคะ
ครับ
ค่ะ
ฟังมาตั้งนานแล้วโทรหน้าไมค์ไม่ติดเลยค่ะ
เออวันนี้
อืมวันนี้ติด
วันนี้
โชคดี
แล้ว
ดีใจมากเลย
อ่าโชคดีแล้วนะครับวันนี้นะ
จ้าโชคดี
ครับ
ก็สงสารคนน้องเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือว่าถ้า พี่ลุงทิพย์อยู่ใกล้ๆก็จะไปเป็นเพื่อน
ครับ
ที่ว่าเออว่าอย่าไปคิดถึงฆ่าตัวตายเรายังมีแม่อยู่มีลูกอยู่
อืม
เออ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วลุงทิพย์ก็เคยก็เคยเจออย่างนี้มา
เหรอครับยัง
แต่ตอนนี้
เป็นยังไงคะ
ไงอ่ะ
สบายแล้วค่ะ
เออไหนลองลองย้อนขออนุญาตขออนุญาตเท้าความเรื่องเศร้าๆหน่อย
อืม ค่ะ
ย้อนย้อนให้ผมฟังหน่อย
ว่าผ่านเหตุการณ์ได้
ได้เลยค่ะ
เออ
ยังไง
เพราะว่า
ผ่านมาได้ยังไงอ่ะเออเราอยากรู้จัง
ตอนนั้นตอนนั้นอายุประมาณสิบสิบห้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ชอบกับเขาคนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
คนหนึ่งแล้วทีนี้เขาก็พาเรามาแบบมาอยู่กับเขาที่บ้านครับแต่ทีนี้ว่า
โอ้
อืม
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาทำงานเข้ากรุงเทพแล้วเขาก็ไปมีพูดง่ายๆว่าไปมีผู้หญิงคนใหม่อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ทิ้งทิ้งเราไปเลยทิ้งเราไปแล้วทีนี้
ครับ
อืม
เราก็พยายามติดต่อกับแฟนเราว่าจะเอายังไงเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งลูกจะคลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ในช่วงตั้งครรภ์ด้วย
เขาก็
เออ
เขาก็ก็ติดต่อกลับมาแฟนนะนะก็โอเคแต่นี่ผู้หญิงคนนั้นนะเขาไม่ยอมอ่ะเขาไม่
ค่ะ
อืม
อืม
ยอมหมายถึงว่าเขามาถามหนูตรงๆเลยนะว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะไปจากจากแฟนเขา
โห
โอ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็
้
แรงนะ
เออแรงแรง
บอกว่า เราก็เลยบอกว่า
อ่ะ
ขอให้ลูกคลอดก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เราก็เป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งว่ามีมีเพื่อนดีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อนให้กำลังใจด้วยแล้วทีนี้ก็พอลูกออกมาเขาก็มาถามอีกผู้หญิงคนนั้นก็มา
อืม
อืม
ถามอีกว่าคลอดลูกแล้วเมื่อไหร่จะไปจากจากชีวิตแฟนของของเราอะไรอย่างเงี้ย
เอา
อืม
เราก็โอเคก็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 เรียกแฟนมาคุยด้วย
อืม ค่ะ
แฟนก็บอกว่าถ้าจะให้เขาเลือกเขาเลือกทั้งสองคน
อ้าว
เอา
ใช่ไหมละเออคือว่าตรงนั้นเราก็ยอมรับมาก็ยอมรับเออไม่เป็นไรก็เราก็จะอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็
โธ่ เออ
ยอม
โอเค
ก็
สองคนก็
ก็ได้อะไรอย่าง
ยอม
ยอม
นี้ใช่ไหม
ยอม
อืม
แต่ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ยอม
เขาอยากเป็นคน
เออ
เขาเขาไม่ยอมหมายถึงว่าเขาจะเอาผู้ชายเอาแฟนเราไปคนเดียวเลย
เดียว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยจะให้เราแยกจากเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
เราก็โอเคเราก็คุยกับลูกเราคุยกับแฟนว่าขอลูกนะเออ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราจะได้มีเพื่อนอะไร ถ้าเธอพร้อมไปอยู่กับเขาก็โอเคเราไม่ว่า เออไม่ว่าหมายถึงว่าก็เดินกันมาแค่ว่าคนละครึ่งทางแล้วกัน
อืม
อะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ชีวิตเรานะบอกตรงแล้วว่า เราสบายมากเลยแต่ตอนนั้นเราก็เรา
อืม
คิดเหมือนน้องคนเมื่อกี้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ที่ฆ่าตัวตายแล้วก็ไม่กล้ากลับบ้านด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็หอบลูกเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวแต่
อืม ค่ะ
อืม
ตอนนี้ขอโทษนะคะว่าสบายที่สุดเลยเพราะว่าตอนนี้เรามีแบบว่าตั้งสติขึ้นแล้วแล้วก็
อืม
อืม
มีความสามารถที่ว่าส่งลูกเรียนจบ
โอ้เก่ง
ปริญญาตรี
เออ
นะ
แล้วแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ลูกก็ สอบชิงทุนได้ไปเมืองนอกแล้วตอนนี้
โอ้โห
เออ
สบายแล้วตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ปลาบปลื้ม
โอ้โห
เดี๋ยวนะคะ
ลูกลูกเลี้ยงเราตอนนี้สบายเลยอ่ะ
นิดนึงในช่วงจุดเปลี่ยนความคิดเนี่ยจากที่ความทุกข์มากถึงขั้นเกือบฆ่าตัวตายเนี่ย
เออ
แล้วก็พลิกความคิดมาเนี่ย
ตรงนั้นคิดได้ยังไงคิดได้ยังไง
คิดยังไงอ่ามันมีมันมี
คิดได้หมาย
เออ
จุดอะไรไหมค่ะ
ถึงว่า
เออทำไมถึงคิดได้
นี่เราตอนตอนเล็กๆนะคะจะท้าความนิดนึง
ค่ะ
หมายถึงว่าอยู่กับย่านะคะ
ค่ะ
อืม
ย่าเขาก็จะสอนว่าหนูถ้าหนูรักผู้ชายน่ะ
อืม
ให้ผู้ชายแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะลูก
อื
เพราะ
โอ้โหครับ
ม
ว่าที่เขาจะรักเราจริงน่ะมันมี
ครับ
ค่ะ
โอกาสน้อยมาก
อืม
อ่า
เขาว่าอย่างเงี้ยนะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะสมัยเนี้ยมันเยอะมัน
ค่ะ
อืม
มากมายอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าคิดจะรักใครก็ไม่ว่าย่าไม่ได้ว่าแต่ว่าย่าขอเตือนว่าให้แค่ความรักจากเราไปหาเขาเนี่ยแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าให้ให้ให้เผื่อว่าเออเราอกหักแล้วก็ทิ้งเราเราจะได้ทำใจได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม เราก็จะได้รัก
อ๋อ
ย่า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 จะเป็นคนสอนไว้
ตัวเองได้ถูก โอ้ย
เออ
จะเป็นคนสอนไว้อะค่ะ
ดีมากๆเลยเนี่ยเอาความเอาคำสอนคุณย่ามา
อ่า
ช่วย
ครับ
เอ่อช่วยจิตใจในยุในช่วงที่เกิดวิกฤตของชีวิตพอดีเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้าใช่จ้า
ครับ
อืม
บอกว่าอยากจะเตือนน้องคนเมื่อกี้นี่ว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องตกใจเรายังมีแม่มีลูกเนี่ยลูกเราเนี่ยจะเราจะต้องเป็นกำลังใจให้ลูกเราเราอุ้ม
ค่ะ
ครับ
ท้องมาตั้งเก้าเดือนนะคะ
ค่ะ
เราต้องเขาลืมตาดูโลกแล้วเราก็ดีใจแล้วเรามีเพื่อนแล้วถึงไม่มีเขาเราก็ไม่เป็นไรเราอยู่ได้
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะไม่ต้องตกใจนะคะขอเตือนขอเตือนผู้หญิงทุกๆคนว่า
อืม ค่ะ
เออเอาเอาอันนี้ไปใช้ได้เลยว่าให้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะ
เออ
เอาไปแค่ยี่สิบ
ค่ะ
พอแล้ว
พอ อีกแปดสิบฉันจะ
อืม
ค่ะ
เก็บให้ตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ
จ้าจ้า
เออ
ค่ะโอ้วันนี้แบบ
จ้าจ้า
อ๋อดีดีดี
จ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เป็นความคิดที่ดี
จ้า
ได้แนวความคิดที่ดี
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่
ค่ะบอกบอกอ
นะครับ
ะ
ยากอยากจะให้กำลังใจคนน้องเมื่อกี้นี่นะ
น้องแสงจันทร์
ถ้าพี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปเป็นกำลังใจให้ทุกวันเลยอ่ะ
โอ้ยแค่นี้ก็
คือคือ
เออเขาก็ถ้า
ปลาบปลื้มแล้วค่ะ
ว่าไงสงสารนะคะ
ฟังอยู่เขาก็ดีใจเขาฟังอยู่เขาก็ดีใจแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะค
ค่ะสงสา
ขอบคุณมากครับ
ะ
รค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ล่าสุดนี้เพิ่งผ่านวันสตรีมาเนี่ย
โอ้ วันสตรีสากล แปดมีนาคมนะคะ
อ่า มาล่าสุดเลยวันนี้มายืนยันให้กับดูวันสตรีสากลปีนี้มีความสำคัญมากขึ้นอีกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ผู้หญิงจริงๆแล้วในมุมเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
ถึงเวลาจริงๆเข้มแข็งจริงๆนะ
อ่า ใช่
ในบางสถานการณ์ที่มันเลวร้ายสุดๆก็ยังสามารถยืนหยัดได้เป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะอ่าปรบมือให้
ครับเออนี่ก็ปรบมือให้คือผมก็เข้าใจคือบางทีเนี่ย คนเราก็ต้องต้องมีมุมกลับบ้างอะ
ค่ะ
คือจะไปคอยตามกันตลอด ผมมันพูดไปไหนก็คือตามมันคงเป็นมันคงอาจจะ
อืม
จริงๆแล้วผมว่าในในสมัยโบราณก็คงจะมีนั่นแหละแต่ไม่เห็น
ค่ะ อืม
แต่ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วอะไรที่มันทันสมัยก็นำมาปรับใช้บ้างก็ได้
ค่ะ
คือการที่เป็นคนผู้นำดูกระฉับกระเฉงดูสดใสและคล่องแคล่วมีความมั่นใจผมว่า
อืม ค่ะ
ก็คงไม่น่าขัดเขินบางที่ผู้หญิงจะทำแบบนี้
ค่ะ
แต่ผมว่าสังคมยอมรับ
ใช่ใช่คือโลกโลกมันโลกมันเปลี่ยนแล้วไงผู้หญิงบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นช้างเท้าหลังเสมอไปบางอย่างไม่จำเป็นต้องไปแบบตามวิถีว่าแฟนจากไปเราต้องร้องไห้เราลองฝืนตัวเองซิเออเราลองเราลองสามารถกลับมายืนด้วยตัวเองดูซิ
ยอมรับคนที่เข้มแข็ง เออ คือ ใช่ เออ ครับ เอออะไรอย่างงี้นะครับก็อยากจะให้ฟังเพลงของกุ้งเสียมากไม่ทันนะ
ค่ะ อืม ขาดเขาเราอยู่ใช่ไหม
<laughs> จะกลับมาเปิดให้
อ่ะเดี๋ยวทักทายข้อความนิดนึงวันนี้เข้ามาเยอะจริงๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะคนอกหักซะเยอะด้วยอ่ะ
นิดนึงครับ ครับ เออวันนี้ประเด็นไม่เปลี่ยนแล้วนะวันนี้เกือบเกือบเปลี่ยน
ค่ะ อยู่กันมาหลายปีพอมีฐานะสามีก็เปลี่ยนไป
ครับ อ่า
หลอกให้ซื้อรถยนต์จนหมดตัวแล้วก็หนีไปอยู่กับเมียใหม่สามปีแล้วนึกทีไรเจ็บทุกทีแต่ก็อยู่ได้เพื่อลูก
อ๋อ เออจะได้พอนะ
เห็นไหมนี่คือลูกนี่คือหัวใจสำคัญของคนที่เป็นแม่เลยนะคะ
ครับเพราะว่าคือต้อง
ทำให้แม่เข้มแข็งขึ้นมากจริงๆค่ะ
คือต้องอยู่ต้องอยู่ให้ได้ไง คืออย่างน้อยก็เออเผื่อตัวเองรักตัวเองบ้างแล้วก็รักคนที่เรารักแล้วเขาก็แคร์เราดีกว่านะครับอืม
ค่ะ ค่ะ
มีอื่นๆครับ
ค่ะพี่ปอดาวคะนองบอกว่าอยู่ดีๆเขาก็หายไปเป็นปีรู้ข่าวอีกทีก็แต่งงานซะละงงแล้วก็เจ็บๆแล้วก็ขอเวลาลืมมาด้วยนะคะ
เออ ครับอืม
ไงก็เข้มแข็งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจนะครับทำใจให้ได้นะฮะเพราะว่าน้องๆพี่อยู่กับแฟนมาเก้าปีพี่รู้ว่าเขาเจ้าชู้แต่พี่ก็รักเขามากถ้ารู้ว่าเขาจะรักน้อยลงพี่ก็ทำใจแต่ชาตินี้คงลืมได้เพราะว่าลืมไม่ได้
อืมเพราะว่ารักมาก
เพราะว่ารักมากจากพี่พัด
จากพี่พัดขอนแก่น
ก็รักให้น้อยลงก็ได้ครับไหนๆก็ไม่รักกันแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะแต่ว่าเรื่องลืมได้ลืมไม่ได้เนี่ยจะต้องใช้เวลานิดนึงก็ได้นะคะ
เออแบ่งมารักตัวเอง นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับอ่า
แล้วก็สังขาร สังขาร <laughs> คือร่างกายจิตใจมันเป็นทุกข์ทน
เออ
เพราะเกิดขึ้นแล้วดับไปมีหายไปจะฆ่าตัวเองทำไมมันบาปมากนะเป็นธรรมดาเช่นนั้นเองจากคุณหน่องโคราชนะคะ
เออ ครับ เออครับ
เดี๋ยวเราฟังข่าวช่วงสามทุ่มก่อน
อ่ะ ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก